เอียงวะนี่ทำไมมีกล้องอยู่ด้านล่างด้วย เพื่อนๆดูดิ มีกล้องอยู่ตรงด้านล่างซ้ายผมด้วยอ่ะ เออเจ๋งดีอ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับโหมดที่มีชื่อว่าหลบหนี halloween นะครับผมจะเป็นยังไงเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับผม อุ้ย ระวังรถด้วยล่ะข้ามถนนนะเพื่อนๆ ไม่งั้นรถชนตุยเลยนะ อุ้ยลองข้ามข้ามไปข้ามไปโอเค เราต้องมาตรงนี้เหรอ สวัสดีครับ อ๋อกด E เคาะนะ สวัสดีครับ ขอเข้าบ้านหน่อยอ้ออ้อเฮ้ย อะไรอ่ะ What นี่มันเกิดอะไรขึ้นโอ้เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่แล้ว เรา เฮ้ยทำไมมันเป็นสามทางเอ้ยไม่เป็นไรเอาไหมแล้วกัน เอ่อ อันนี้ล่ะอ๋อไม่ผ่าน งั้นก็อันขวา แล้วก็เอ่อ อันขวาอีก โอเคฮู้สุดยอด เอ้ย ตัวอะไรอันนี้ ตัวอะไรอันนี้อ้า what ทำไมยิ่งตกมาเรื่อยๆ ยิ่งตกมาเรื่อยๆไอ้น้ำเขียวๆโอ้ย อะไรอ่ะ เหยียบไม่ได้เหรออ๋อโอเครู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่องเลยไอ้น้ำเขียวๆนี้รู้เรื่องรู้เรื่อง อือ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะเออ ตัวอะไร อย่าทำอะไรเรานะเราก็แค่ไก่ตัวหนึ่งนะเราก็แค่ไก่ตัวหนึ่งที่เดินผ่านไปผ่านมา เราก็แค่ไก่ตัวหนึ่งอย่าเด้ออะแน่อะแน่อะแน่ อะแน่อะแน่ใครอ่ะนี่ <laughs> แป๊บสิมันตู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  โอ้โหนึกถึงสมัยเด็กเลยเกมนี้โคตรดังให้เลือกประตูใช่ไหมอุ้ย ประตูนี้เหรออ้าวไปเลยแล้วครับ <laughs> ตามเพื่อนไปเลยเพื่อนเข้าประตูนี้เมื่อกี้ <laughs> ดูเหมือนว่าเราจะเลือกทางผิดนะอ้าว สวยแล้วไงสวยแล้วไง เพื่อนรอด้วยเพื่อน เพื่อนรอเราด้วยรอเราด้วยอ่ะเพื่อนอ่ะ อุ้ยก็ถูกแล้วนี่นะ ก็ถูกแล้วนี่ผิดตรงไหนผิดตรงไหนกัน ดูเหมือนว่าประตูจะถูกล็อกนะแต่ว่า มันจะมีคีย์อยู่ตรงนี้อ้าวนี่ไง <laughs> โอเค โอเคเหลือง ไปเลยอุ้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 ยอย่าไปโดนของมีคมเชียวล่ะ อย่าไปโดนเชียวล่ะมันจะบาดมือเอาอันนี้คืออะไร อุ้ยน่ายิ้มด้วยน่ารักจัง แล้วอันนี้โอ้ยโอเคโดนไม่ได้นะครับผมโดนไม่ได้นะ อือ แล้ว อ้าว อ๋ออ้าว อ๋อต้องเหยียบแผ่นที่ถูกเหรออ๋อซ้ายหรือขวาอันซ้ายแล้วก็ซ้ายอีกทีโอเค เรียบร้อย โย่ เราต้องข้าม ต้องข้ามไอ้เส้นนี้เหรอโอเค ไม่ยากไม่ยากนี่ค่อยๆกระโดดไปทีละนิดทีละหน่อยโอเค แล้วโอ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้โห คือแบบว่าคือแบบมันสไลด์อ่ะเนี่ยนะมันมันค่อยๆสไลด์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแบบว่าวิ่งแล้วก็กระโดดนะวิ่งแล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆแล้วนี่อะไรเนี่ยคุณต้องการซื้อบอมบล็อกหรือไม่ไม่ ไม่ซื้ออะไรทั้งนั้นแหละไม่มีตังค์ <laughs> อุ๊ยอะไรอ่ะยังไม่ทันถึงเลย อ้าว what เฮ้ยดูเหมือนว่าจะเป็นทางเดียวที่จะขึ้น โอเคเหมือนตอนนี้เออ เหมือนตอนนี้เรามาอยู่ในกล่องใช่ไหมอุ้ยเราลงไม่ได้เหรอโอเคลง <laughs> ลงแล้วแบบว่าตกลงมาตุยเฉย จัดไปจัดไป อู้เราต้องกระโดดโอ้โหต้องกระโดดสูงแค่ไหนเนี่ย โอ้สูงพอที่จะออกจากถังอันนี้ได้อะเหมือนเราจะโดนย่อส่วนนะเพื่อนๆ เหมือนเราจะโดนย่อส่วนนี่ไงออกมาแล้วเออออกมาแล้วนะโอ้ย เราไปอยู่ในฟันอะไรเนี่ยฟันใครเนี่ยนี่เราไปอยู่ในปากใครเนี่ยโอ้ยเหลืองอ่อยเลยเดี๋ยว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  โอเคเพื่อนไปไปกันไปกันเถอะนี่ตามเรามาเรานำเองอุ้ยเออไม่เป็นไรเอาใหม่ละกันมาเลย มาเลย อ่ะเอ้า โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ย เอ้ยเออเออเอออย่าเด้อเอออย่าเด้อสูอย่าเด้อ นี่เป็นความท้าทายที่จะข้างข้ามไป จะจะคล่องเหรอจะต้องเออพูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ยอุ้ยลิ้นพันเฉยเลย ไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลย ดูเหมือนว่าจะเป็นทางเดียวที่จะขึ้นไปนะ ปีนได้ไหมเอาโอเคปีนได้นะครับผมแล้วทำไมเพื่อนปีนอย่างนั้นนะ <laughs> เพื่อนปีนอะไรของเพื่อนเรา เออ นี่คืออะไรอ่ะ ต้องกระโดดตรงนี้เหรอโอเคเฮ้ย อะไรอ่ะ อยู่เหมือนสมองเลย แล้วตรงนี้ไปได้ไหมไอ้ดำๆเนี่ย ดำๆไปไม่ได้นะเพื่อนๆนะ โอเคเราก็ต้องเหยียบไอ้เนี่ยเนาะ โอ้นี่มันกินตดนี่นะกินตดป่ะ <laughs> นี่มันกินตดเลย มูอย่าไปโดนดีกว่าแต่ว่า โอ้เราออกมาแล้วเหรอ ต้องไปที่ห้องเก็บของนะครับก่อนเขาจะเห็นคุณ ใครเห็นนะอ๋ออะไรคือเหยียบตรงนี้ไม่ได้เออ คืออะไร คืออะไรกันอ้อแล้วเลยป้ายเฉยเลยอะไรกันเนี่ยแล้วใครไปนอนอาบแดดอยู่ไปนอนแช่น้ำแบบว่าสบายใจเฉิบเลย เออแล้วมาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเอาพั่วมาแล้วขุดไปจากที่นี่กันนี่เราได้พั่วมาแล้ว แล้ว เออ เออขุดไหนอ๋อขุดตรงดินตรงเนี้ยนะหรือเปล่า โอเครู้เรื่อง รู้เรื่องเลยโอ้ยแล้วเพื่อนหายไปไหนแล้วเนี่ยเราเราตุยแป๊บเดียวเพื่อนหายเลยไม่นะ เออ อุ้ยหรือว่าเพื่อนจะโดนจับตัวไปแล้วไม่นะเพื่อน เราจะคิดถึงนายตลอดไป เฮ้ยเออออกไปเลย เฮ้ยเราทำได้เหรอ เฮ้ยเราหนีออกมาได้ คุณชนะ เย้ จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่าด่านมันมีแค่นี้เองนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ยูฮู